กราบสวัสดีชาวแกนพีชทุกท่านนะครับกับผมนายยูจีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา review วิถีแห่งดาบสองมือนะครับ หรือว่า Two Sword Style นั่นเองนะครับ เราจะมี Two Sword Style แล้วเนี่ย เราต้องมีวิถีหนึ่งดาบก่อนนะ แล้วก็เรียนให้เต็มนะครับ ถึงจะไปทำได้นะครับของสองดาบนะครับ โอเค เรามาดูดีกว่านะครับว่าเวลามีสองดาบเนี่ยมันก็จะพกอย่างนี้เลยนะครับข้างๆสองเล่มนะครับ แบบเท่จริงๆนะฮะ แล้วก็เวลาชักออกมานะครับ ก็จะเป็นดาบสองเล่มอย่างนี้ครับ ถ้าเราเปิดฮาคิใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ฮาคิก็จะมีแบบสองข้างเลยนะครับ โอ้โหโคตรเท่อะบอกเลยครับ เท่มากนะฮะสองดาบ ถ้าวิ่งนี่ก็โคตรจ้าบเลยเห็นไหม โคตรเท่ ไป เราไปรับชม skill เขาดีกว่านะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ลุยกันเลยนะฮะ skill ที่1 22 Caliber Phoenix skill นี้นะครับ เราจะปล่อยขึ้นดาบไปข้างหน้านะครับ ตามลูกศรที่เราวางไว้นะครับ อย่างนี้เลยครับ ตัว skill ดาบนะครับ สามารถเคลือบฮาคิและสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ อย่างนี้เลยฮะ คือมันจะเป็นไปตามสีฮาคิเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยนะครับ เห็นไหมผมเป็นสีดำนะครับ skill นี้จะทำ damage เป็นแบบว่าเส้นตรงนะครับ ผ่าน ทุกๆตัวที่อยู่ในขนาดของคลื่นเราครับ จะโดน damage หมดเลยนะ อย่างนี้เลยครับ นี่ วิธีการใช้งาน 22 Caliber Phoenix นะครับ เราก็ไปหา monster เลยครับ ตัว E ครับปึ้มเห็นไหม ระยะคลื่นนะครับ ก็จะประมาณตรงนี้นะฮะ ลองดูนะครับว่าเขาจะแบบว่าผ่านเส้นตรงนะครับ จะทะลุตัวหลังไหมนะฮะ เห็นไหมครับ damage เนี่ยคือแบบทะลุไปด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งก่อสร้างกันเนี่ยนะครับ ว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยจะทะลุไปด้านหลังไหมครับ สามารถใช้ bug อะไรได้ไหมดูสิ โอเคฮะ damage ทะลุนะครับ สามารถล่อ monster มาติดกำแพงแล้วก็ใช้ skill ได้เลยนะครับ skill 2 Raging Whirl skill นี้นะครับ ตัวละครของเรานะครับ จะควงดาบเป็นวงล้อนะครับ แล้วไปทิศทางข้างหน้านะครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ โดยการเลื่อนเมาส์นะฮะเห็นไหมฮะ อย่างนี้เลยครับ ดาบที่โดนควงใส่ monster นะครับ จะเป็น damage นะครับ ต่อการแบบว่าหมุนครั้งหนึ่งนะครับ ก็แล้วเกิดดาบหมุนไปโดน monster ก็จะเป็น damage หนึ่งทีนะครับ skill นี้นะครับ เราหมุนขึ้นอากาศไม่ได้นะฮะ อย่างนี้เลยนะฮะ เห็นไหม มันจะติดพื้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้า monster ใช้เนี่ยมันจะหมุนขึ้นอากาศนะครับ วิธีการใช้งาน Raging Whirl นะครับ เราก็ควงไปหา monster เลยครับ อย่างนี้เลยฮะนี่เลยครับ เห็นไหมเวลาแบบผ่านปุ๊บดาบมันจะโดน monster นะครับ หัวอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้ skill หลุดไปนะฮะ นี่แหละครับเห็นไหมมันจะปั่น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 นี้เลยครับเนี่ยมันต้องเดินนะครับก็จะแบบว่าติดสถานะแบบชะงักชั่วคราวนะครับเหมือนว่าเขาโดนตีนะครับ skill 3 Tower Climb นะครับ skill นี้นะครับเป็น skill counter นะครับคือเราจะตั้งดาบขึ้นมานะครับอย่างนี้ฮะ สักครู่หนึ่งเมื่อ monster ตีเรานะครับ ตัวละครของเราจะทำการ warp เข้าไปฟัน monster นะครับ วิธีการใช้งาน Tower Climb นะครับก็นี่เลยฮะไปตรงนี้เลยครับ รอเขาฮะ เห็นไหมครับนี่นะครับ เป็นการ counter monster นะครับด้วยการแบบว่าตั้งดาบไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเขาหนึ่งนะ แต่เราก็เข้ามาสิ กดตั้งดาบปุ๊บเห็นไหมเราก็แบบตวัดขึ้นไปเลยนะครับ skill 4 nitoryu Style นะครับ skill นี้นะครับเราจะตั้งดาบนะครับแล้วก็กำหนดทิศทางนะครับว่าเราจะพุ่งไปทางไหนนะครับ ตัวละครของเรานะครับจะพุ่งไปด้านหน้าครับแล้วก็หันหลังกลับมาตี monster นะครับ ด้วยความแรงมากนะครับทำให้ monster กระเด็นด้วยนะครับ skill นี้ วิธีการใช้ nitoryu Style นะครับ เราก็ไปที่ monster แล้วครับแล้วก็กำหนดทิศทางนะครับระยะพอไหมเห็นไหมฮะระยะพอนะครับ ในส่วนนี้นะครับมันสามารถทะลุไปยังตัวหลังได้นะครับถ้าระยะถึงนะครับดูนะครับ ตึบนะฮะแล้วก็ดึง monster มานะครับตวัดขึ้นครับแค่นี้ครับ skill ultimate Rashomon Draw skill นี้ครับเราทำการ เก็บดาบไว้ครับสองฝั่งนะฮะแล้วก็ทำการพุ่งไปข้างหน้าครับ skill นี้นะครับเมื่อพุ่งผ่านแล้วอ่ะ damage จะเกิดจากวงล้อมที่ผ่านไปด้านหลังเมื่อกี้นะครับทำให้แบบว่าเป็น damage ในวงกว้างนะครับ วิธีใช้งาน Rashomon Draw นะครับเราก็ไปที่ monster เลยครับ แล้วก็ตั้งท่าครับ ให้แบบว่าระยะนะครับผ่านทุกตัวนะ พุ่งหน้าครับปึ๊บแล้วหันหลังมาดูครับเห็นไหมฮะ skill นะครับ จากทำ damage เป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ มีความกว้างที่พอประมาณนะครับถ้านับจากตัวละครก็ประมาณเรายืนติดกัน1 2 1 2นะครับก็5ตัวละครนะครับประมาณนี้ฮะที่เป็น damage นะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆชอบ skill 2ดาบไหมครับมีความเท่ที่แบบว่าเท่และเวอร์วังอลังการงานสร้างเลยนะครับ ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่แบบว่าใช้ PVP ได้แบบสุดยอดเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับใช้ล่าบอสได้เป็นบาง skill นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าใช้ตีเรือได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับสู้ดาบเดียวไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า skill ดาบเดียวเขามี skill ระยะไกลอย่างเช่น Dragon Blast กับตัว32 Caliber ซึ่งเป็นถึง2 skill เลยนะ ส่วนของ2มือเนี่ยมันมีแค่72 Caliber นะครับที่เป็นแบบโจมตีระยะไกลนะฮะ ส่วนใหญ่แล้ว skill เขาจะเน้นไปทาง PVP ซะมากกว่านะครับ ก็ความเท่เนี่ยคือแบบเอาไป 10/10 เลยนะครับ แต่ว่าการใช้งานนี่ผมให้ไปประมาณ 6/10 แล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบในสไตล์2ดาบนะครับผมก็แนะนำเลยครับ Two Sword Style นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ